ขณะที่วันนี้นายสันธนะ ประยูรรัตน์อดีตตำรวจได้ยื่นหลักฐานตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ให้กับทาง DSI ตรวจสอบความเชื่อมโยง แล้วก็สอบสวนเป็นคดีพิเศษค่ะ พร้อมกับเปิดเผยชื่ออีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตำรวจนครบาลที่มีฉายาว่าลุคเฟอร์รารี่ที่ถูกระบุว่าได้เปิดบริษัทซอฟต์แวร์เกี่ยวข้องกับเว็บพนันค่ะ
แค่2 มื้อหรือมื้อเดียว
นายสันธนะประยูรรัตน์นำเอกสารข้อมูลตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจผิดกฎหมายกว่า
เอกสาร ที่ยื่นไป
180 แผ่น มอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พิจารณารับไว้สอบสวนเป็นคดีพิเศษค่ะ
30 ไว้ชัดเจน ก็แบ่งกลุ่มให้
โดยเฉพาะสารวัตรสัวที่ถูกให้ออกจากราชการ
แรกเนี่ย นายเป็นต่อหรือสารวัตรสัว
นายสันธนะเปิดเผยว่ารู้ข้อมูลการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ของสารวัตรสัวมาตั้งแต่ปี
กลุ่มที่2 เนี่ยนายเอ็ดดี้หรือพันนรงค์ กลุ่มที่ 3 เนี่ยนายชัยปันเหล็กหรือบุญชัยได้ระบุ
2564 แล้วค่ะ พร้อมกับรายชื่อเว็บพนัน
ก็ส่ง
240 เว็บไซต์ แล้วก็ทำหนังสือร้องเรียนให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว แต่ได้มีหนังสือตอบกลับมาว่าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลให้ได้ค่ะ เนื่องจากขัดต่อพรบ.ข้อมูลข่าวสารค่ะ นายสันธนะยังได้ทำแผนผังความเชื่อมโยงของกลุ่มเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่มีความเชื่อมโยงไปถึงพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญ และผู้บริหารของกองสลากพลัส
ไปตรวจสอบ
ซึ่งทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย
การใช้โทรศัพท์มาใช้ จะไปลบข้อมูลมันจะเก่งยังไงมันก็ไม่ให้โทรศัพท์ลบเนี่ย
รวมไปถึงยังพบข้อมูลของสารวัตรสัว มีหุ้นส่วนในตลาดสด และตลาดนัดแห่งหนึ่งย่านตลิ่งชันค่ะ
คือที่มีบางคน ได้
นายสันธนะได้โทรศัพท์ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ส่วนตัวของสารวัตรสัวด้วยในขณะที่แถลงข่าวแต่ว่าไม่มีผู้ใดรับสายค่ะ
เอาเบอร์แรกก่อนนะ คือเบอร์แรกเนี่ยเขาอาจ เพราะช่วงหลังคนรู้เยอะใช่ไหม ก็มีเขาจะเปลี่ยนไปอีกเบอร์หนึ่ง
นายสันธนะยังเปิดเผยว่าได้ทำหนังสือส่งถึงพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวันที่
เบอร์ผมมันก็ตอนหน้าตาดีหน่อยนะถ้าจะรับ
9 กุมภาพันธ์ขอให้ตรวจสอบหลังมีข้อมูลตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนายหนึ่งในสังกัดกองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือรู้จักในฉายาลุคเฟอร์รารี่ค่ะซึ่งมีทรัพย์สินในความครอบครองจำนวนมากมีรถยนต์หรูยี่ห้อเฟอร์รารี่และก็อีกหลายยี่ห้อเปิดบริษัทรับทำซอฟต์แวร์และคอมพิวเตอร์ค่ะ
จะติดอยู่ ลูกค้าเยอะไปแล้วมั้ง เอาอีกเบอร์ ตัดเลย อันนี้ตัดเลย แต่สัญญาณ
นอกจากนี้ก็ได้นำภาพถ่ายบริเวณหน้าบ้านพักขนาดใหญ่ที่เพิ่งสร้างเสร็จของตำรวจยศ พลตำรวจโทจอจานแล้วก็มีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่มาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนพร้อมกับตั้งคำถามว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นมีที่มาอย่างไรแล้วก็ใช้เงินจากไหนค่ะ
ชื่อเล่นว่าแจง